ดีจ้าทุกคนวันนี้เจซี่จะมาแชร์สูตรทำคอหมูผัดกะปิกันจ้า มาดูกันวัตถุดิบอะไรที่เราต้องเตรียม ใบมะกรูด นี่สำคัญเลย ใบมะกรูดของเราอย่าลืมต้องฉีกออกก่อนนะคะ เพราะว่าใบมะกรูดมีน้ำมันชนิดหนึ่งต้องฉีกออกมันถึงจะระเหยออกมา รสชาติของใบมะกรูดถึงจะออกมานะจ๊ะ พริกชี้ฟ้าแดงหั่นแฉลบได้เลย วัตถุดิบสองอย่างนี้เอาไว้ผัดในช่วงท้ายนะคะ นี่วางพร้อมกันเลย ตอนผัดจะได้ง่ายๆ วันนี้เจซี่ใช้ตะไคร้หนึ่งต้น หั่นท้ายออก แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ วิธีนี้จะทำให้เราสะดวกกับการตำนะคะ พริกขี้หนูสวนจะเอาเยอะหรือเอาน้อยแล้วแต่ใจ แฟนไม่ชอบกินเผ็ดก็เลยได้แค่สามชิ้น หอมแดง กระเทียมจีน ถ้ามีกระเทียมไทยจะเลิศสุดๆเลยจ้า นี่หมู คอหมูของเรา สองร้อยกรัมนะคะ ผ่าเอาหนังออกก่อนเลย หลังจากหั่นหนังออกแล้ว เราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆบางๆนะคะ ในช่วงที่เราหั่นอย่าลืมว่ามีดของเราต้องคมพอนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวหั่นเข้ามือแย่เลย นี่เพิ่งไปเหลามีดมาใหม่ๆ มันเลยคม หั่นได้ง่ายๆเลยจ้า หั่นเป็นชิ้นบางๆก็พอ ประมาณนี้ก็โอเคแล้วจ้า โอเคเรามาโขลกวัตถุดิบกันเลย นำตะไคร้ของเราลงไปโขลก โขลกให้ละเอียดเลยนะคะ นี่พอละเอียดดีแล้วเราก็ใส่หอมแดงกระเทียมกับพริกขี้หนูลงไปโขลก โขลกให้ละเอียดเหมือนกันเลยจ้า จะหยาบหรือจะละเอียดก็แล้วแต่ใจชอบเลยนะคะ โอเค หยาบๆประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้ว สุดท้ายเราก็ใส่กะปิของเราลงไปเลยจ้ะ แล้วก็โขลกให้เข้ากัน โขลกให้ละเอียดเลย กะปิเอาไว้ใส่ตอนท้ายเลยนะคะ เพราะว่ากะปิจะทำให้หนืด โขลกยาก โอเค แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค มาจ้ะ เรามาลงมือทำกันเลย อันดับแรก เทน้ำมันลงไป ใช้ไฟกลาง รอน้ำมันให้ร้อน พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้ว เราก็ใส่น้ำพริกที่เราตำลงไปเนี่ย ใส่ลงไปผัดเลยจ้า ผัดให้หอม ผัดให้สุกเลยนะคะ
Can you feel my heartbeat?
พอสุกเข้ากันดีหอมแล้ว เราก็ใส่คอหมูลงไปได้เลย
Please?
ผัดเลยจ้ะ ผัดให้เข้ากัน ให้น้ำ อ่า น้ำจิ้มกะปิของเรา น้ำพริกกะปิ เออ ของเราลงไป ถ้าเกิดมันจะแห้งเกินไปเราก็ใส่น้ำลงไปนิดนึงแบบนี้ แล้วก็ผัดให้เข้ากันเลยจ้า น้ำอย่าเยอะเกินนะคะ พอคลุกคลิกก็พอ นี่ผัดไปผัดมาผัดให้สุกเลยนะคะ พอหลังจากคอหมูเราเริ่มสุก เราก็แต่งเติมรสชาติได้เลยด้วยน้ำตาลปี๊บของเรา หนึ่ง ช้อนโต๊ะ
Would you come with me and run away?
ซอสหอยนางรมของเรา หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียก ครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลา หนึ่ง ช้อนชาก็พอนะคะ อย่าเค็มเกิน เพราะกะปิของเราเค็มแล้ว ผัดให้เข้ากันเลยจ้ะ นาทีนี้แค่ผัดให้เข้ากันก็พอ ถ้ามันจะแห้งๆแบบนี้ ใส่น้ำลงไปนิดนึง พอคลุกคลิกก็โอเคแล้วนะคะ นี่ผัดให้สุกผัดให้เข้ากันเลย พอสุกแล้วเข้ากันดีแล้ว อันดับสุดท้ายเราก็ใส่ใบมะกรูดกับพริกชี้ฟ้าแดงลงไปได้เลยจ้า เติมแต่งสีแล้วก็รสชาติกลิ่นนะคะ นี่ผัดให้เข้ากันแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า คอหมูผัดน้ำพริกกะปิของเรา เตรียมจัดเสิร์ฟได้เลย เมนูนี้ใครจะลดความอ้วนขอบอกเลย อย่าทำนะคะ เพราะว่ามันอร่อยมาก แล้วก็ข้าวนี่ จานหนึ่งไม่เคยพอ
Would you come with me and run away?